ผ้าครับ
อย่าไปปล่อยผ้านะ
ข้างหลังอย่าดุกดิกครับอยู่นิ่งๆ พอมันกัดปั๊บเราก็จับหัวมันแค่นี้ง่ายไหม
อ๋อชิโร่เหรอ
เอาเมื่อกี้ครูฝึกได้ ขอเร่งรัดเวลานิดนึงครับผมพอดีครูฝึกแจ้งเมื่อกี้นะครับว่า น้องๆงูยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ ยังไม่ได้ให้อาหาร
เดี๋ยวจะหิว
เดี๋ยวจะโมโหหิวแล้วครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ คณะจาก องค์การบริหารส่วนตำบลบางครกใช่ไหมครับครับผมก็ อาจจะไม่คุ้นเคยมากนักเพราะมีคุ้นเคยประจำอยู่ท่านหนึ่งว่าอยู่ไหนอำนาจคงงามนะ อ๋อโหอยู่ข้างล่างนะครับก็เป็น สหายกันรุ่นเดียวกันนะครับตอน ฝึกที่นี่นะครับเป็นพลทหารรุ่นเดียวกันปีหนึ่งทับสามเก้า นะหลังจาก แยกย้าย สองปีที่จบแล้วก็ต่างคนต่างไปประกอบอาชีพของตัวเองก็ อีกครั้งหนึ่งที่ได้มาร่วมภารกิจกันนะสุดยอดเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้ใจนะครับโดยเฉพาะท่านปลัดนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารทุกท่านแล้วก็ หัวหน้านะครับที่ไว้วางใจให้ ทางค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานนะครับดูแลในเรื่องของการฝึกอบรมในครั้งนี้ก็ พยายามจะให้มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ในในทุกๆโครงการในทุกทุกๆเรื่องที่เราจะเริ่มดำเนินการฝึกกันนะครับก็ขอต้อนรับไว้ในโอกาสนี้แล้วก็ขอรับ การบังคับบัญชาในช่วงนี้นะครับจนถึงสี่โมงเย็นที่เราจบภารกิจกันนะครับ อันนี้ถ่ายแล้ว อ่ารอไปก่อนรอไปก่อน เราจะหยุด
ครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ ได้ให้เกียรติผมมาแนะนำในเรื่องของ เอ่อความรู้ดีๆเรื่องของงูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเป็นกันเองนะ ไม่ต้อง เครียดมากนะ ไม่ต้องซีเรียสขออนุญาตถอดแมสนะ เรื่องวิธีการจับ นะ การนำออกจาก เราเราเป็นอปพล เราต้องช่วยเหลือชาวบ้าน ใช่ป่ะ ต้องช่วยเหลือคนข้างกายเรา ใช่ไหมครับ ช่วยเหลือสังคม เนอะวันนี้เราเรียนรู้แล้วจะแนะนำวิธีการจับที่ถูกต้อง วันนี้มีงูที่มัน ทั้งน่ารักแล้วก็ทั้งดุร้าย อยู่ด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาจับงูแบบ ดุร้ายดุร้ายก่อนหลังจากนั้นเราก็มาจับงูแบบน่ารักน่ารักกัน ดีไหมครับ อ่า ดีไหม ไม่ดีเหรอ
น่ารักมันจะมีเลย
อ่ะ นอกจากเจ็ดประเภทเนี้ยที่มันมีพิษแล้วอ่ะท่านคิดว่างูอะไรมีพิษอีกบ้างใต้เขาเรียกงูทำทานหรือป้องสงวนอันเดียวกัน ตีต้องตีให้ถูกป้องด้วยนะ ป้องรวยป้องจนป้อง รวยป้องอะไรของเขาเนี่ย ป้องแหลกลาน ประมาณนั้นเลย นะของทางภาคเหนือนะ อันนี้คือป้องสงวนหรืองูหนึ่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์ระบบประสาทส่วนหนึ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์ระบบเลือด เขาจะรักษากันไม่ค่อยจะหายด้วยแพทย์แผนปัจจุบัน เพราะ เพราะมันมีระบบเลือดแทรกแซงเข้ามาด้วย มันรุนแรงกว่างูประเภทอื่นๆนะครับ ระบบเลือด โอเคไหมเขาถึงบอกว่าเป็นงูทำทาน เวลาโดนงูพวกนี้กัดก็อย่างที่ว่านะครับรีด นะรีดเลือดออกกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้อง มันจะยื้อชีวิตเราได้นานๆนะจากครึ่งชั่วโมงเนี้ยมันอาจจะอยู่ได้สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ มันต้องอยู่ว่าในระยะเวลาที่เขากัดไปปั้งเนี่ย เลือดที่ออกหมายถึง พิษงูเข้าไปสู่ระบบเลือดแล้ว มันจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็น น้ำน้ำเหลืองๆกึ่งน้ำกึ่งเลือด
เหมือนน้ำเรื่องอะไรพวกเราของเราเนี่ยเลย
นึกออกไหมครับ อ่า
เหมือนน้ำเรื่องอะไร
อ่าใช่เหมือนน้ำเหลืองนั่นแหละ อะไรไม่ข้นไม่ข้นอ่า มันจะกลายเป็นสถานะเป็นน้ำเราสามารถรีดออกได้ง่าย ถูกไหมครับ เป็นอาการชาทีนี้เรารีดเลือดออกป้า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  เรายังแตะดูที่บาดแผลว่ามันยังชาอยู่ไหม แต่ถ้ามันยังชาเราต้องรีดต่อ รีดไปเรื่อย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 จนบาดแผลของเรากลับมาเจ็บอีกครั้งหนึ่ง อันนั้นคือพิษมันหมดแล้ว นะครับ กดไปกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ยังเจ็บอยู่บาดแผล นะครับ อาจจะบวมเล็กน้อย นะครับ แสดงว่าพิษหมดแล้วร่างกายเราไม่มีไม่ได้รับพิษแล้ว โอเคไหมครับ ของผู้ป้าหน่อยเดียว
ไป ดูเอส
ไม่ได้เอางูกัดจริง
เฮ้ยแมสเมิดออก
เออ
ดีดีดี ใส่เข้าไปในเสื้อ
อ่ะ เอา แล้วเราจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ เวลาทำทำอย่างไรนะครับ ถึงจะถูกวิธีอ๋อคนป่วยโดนกัดปั๊บรีบถอดเสื้อเขาเลยถ้าโดนกัดมือ ทางขวาสมมติว่าโดนขวาขวาโดนกัดใช่ไหมครับขวาโดนกัดทิ้งดิ่งเลยครับปล่อยเลย แกว่งเล่นเลย ประมาณนี้เลยนะ นวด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  นวดนวดเขา นะนวดนวดนวดไปปล่อยให้มันไหลไป นะนวดนวดนวดปั้นเลือดออกมา นี่เลยสมมติว่าโดนกัดเข้าที่นิ้วอ่ามีเส้นเลือดเส้นนี้เมื่อก่อนผมก็โดนเส้นเลือดเส้นนี้แหละงูจงอางกัดทีแรกนึกว่าไม่โดนเส้นเลือด นะรีดอยู่พักหนึ่งอยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีนิ้วกระดิกไม่ได้แล้ว นะมันเริ่มเป็นอัมพฤกษ์แล้ว นะก็ประมาณนี้อ่ะโดนที่เดียวกันนะเราโดนที่เดียวกันโดนกัดเส้นเลือดเส้นนี้ปั๊บนี่แล้วก็นวดนวดนวดให้เส้นเลือดมันโป่งอย่าไปเกร็งครับปล่อยนิ่งๆเลย อ่าอ่านิ่งๆอ่านี่ครับเลือดพอเส้นเลือดมันโป่งแบบเนี้ยลักษณะเห็นเส้นเลือดปูดขึ้นใช่ไหมครับมันพร้อมที่จะออกแล้วถูกต้องไหมถ้ามันมีรูมันออกไหม
ออก
เออไอรูที่มันอยู่นี่แหละที่มันมันมันโดนเขี้ยวงูไว้เนี่ยมันจะรีบออกทันทีเลยใช่ไม่ใช่อ่าก็รีดรีดรีดเนี่ยครับเส้นเลือดมันจะโป่งขึ้นมาอย่างงี้เห็นปะมันพร้อมที่จะออกแล้ว แล้วก็บีบให้มันออกไป
ถ้าไม่ออกอะครับ
รีด ออกครับ มันมีรู ถ้าไม่ออกแสดงว่าไม่โดนงูกัดแน่นอน
บีบให้หนักเข้าไว้
เออ
บีบให้หนัก
เออ มีคำถามนี้ด้วยเลย ถ้ามันไม่ออกแสดงว่าท่านไม่โดนงูกัดหรอก ท่านเออท่านอาจจะโดนมดกัดอะไรเงี้ยเนอะถ้าโดนงูกัดเนี่ยโดนเขี้ยวงูแล้วยังไงต้องออก เลือดมันมีต้องออกแต่ถ้าเลือดไม่มีท่านน่าอยู่ไม่ได้นะ ท่านไม่น่าอยู่อ่ะ ปี๊ดเลยใช่ไหมเท่ากับเหมือนกัน เข็มกับเขี้ยวงูตรงเดียวกัน เหมือนกันได้เลยมันจะมีรูตรงกลางถูกไหมครับอ่าเขาเรียกอะไร ท่อน้ำพิษ นะท่อน้ำพิษ
ครูเอาเข็มมาให้อันด้วย
อ่าลองลองลองหน่อยไหม กลัวเข็มไหมครับเนี่ย กลัว กลัว กลัวทุกอย่าง
กลัวตอนนี้แหละ
เออกลัวทุกอย่าง นะไอ้ที่ทิ่มเขาอะไม่กลัว
มันไม่ใช่เข็มครับ
ไม่ใช่เข็ม
นี่
โอ้ย ไม่ธรรมดาซะแล้วอ่ะ อ่ะ
ตะลีตะหลานใช่ไหมใช่ตะลีตะหลานไหม
อันนี้ไม่ใช่ตะลีตะลานเป็นงูสิงหางลายถ้าเป็นงูตะลีตะลานจะเป็นงูสิงตาโต ตัวจะออกเหลืองเหลืองเขียวๆหน่อย
ไอ้ที่เขากินกันนะงูอะไร
อ่ะอย่างนี้เลย นะงูงู นี่มึง งูสิงเขาเรียกงูสิงหางลายมีอยู่สามประเภทสิงหางลายสิงตาโตสิงหางดำ ใช่ไหมครับ
บ้านเราส่วนมากสิ่งตาโต
สิงสิงที่ดุก็คือสิงประเภทเนี้ย
นี่
ใช่ไหม อ่าไม่มีพิษต้องบอกว่างูประเภทนี้กินคางคกเป็นอาหารเราต้องแนะนำ ถ้ากินคางคกมาใหม่ๆมากัดเราเราได้รับพิษคางคก เราตายได้ไหม ตายได้ โอกาสถอดเอาแมสออกเลยครับแมสออกเลย
ไม่
เอาแมสแมสออกเลยครับ เออแมสออกก่อนเพื่อความคล่องตัว
ใจไม่ดีแล้ว
เดี๋ยวผมแนะนำนะเดี๋ยวฟังไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนเรานะ ว่าแนะนำทำยังไง
เฮ้ยใจไม่ดีแล้ว ส่วนมากวิ่งหนีอะส่วนมากวิ่งหนีงู
ส่วนใหม่ส่วนใหญ่วิ่งหนีแต่มาที่นี่ต้องวิ่งเข้าหา
ใจไม่ดีแล้ว
มาเลยครับ
เฮ้ยต้องเรียกผู้ใหญ่ใหม่มาเลย
กลับไปเรียกผู้ใหญ่ใหม่เรียก
เขาต้องต้องการหนี
ใจเต้นไม่ปกติแล้วเนี่ย ไม่ไม่เข้าใกล้งูเลยนะ
ยิ้มไว้อย่าหน้าเสีย
ผู้ใหญ่บ้านด้วยงานนี้ต้องเลือกผู้ใหญ่ใหม่เลยครับ
ไม่มีพิษ มันไม่มีพิษ
มันไม่มีพิษ
ไม่มีก็กลัว
เป็นเรื่องธรรมดานะ
แต่เมื่อเช้าเขาเพิ่งปลาคกไปนะ
ทีนี้ อ่าไม่ได้กินนะครับคางคกผมไม่ให้กิน
ลองค่อยๆวาง
แล้วเราไปตั้งหลักไปอยู่ข้างบน
เพราะว่าถ้าให้กินเนี่ยวันหนึ่งผมพลาดโดนเขากัด มันไม่มีอะไรรักษาได้นะมันไม่มีเซรุ่ม พิษคางคกไม่มีเซรุ่มนะครับ นอกจากน้ำเกลือล้างเดียว
ไม่เป็นไรผมอยู่ใกล้ๆกูไม่กลัวหรอก
ลองดูครับลองดู
เอามือมือสองข้างหงายฝ่ามือขึ้นครับเดี๋ยวผมจะเอาวางที่มือ
แบไว้แบไว้อย่ากำ
เบาๆครับ เขาไม่ไม่ทำอะไรเนาะโอเคไหม เวลาจับงูอย่าไปจับไกลตัวจับไม่ใกล้ตัวเขาจะรู้สึกอบอุ่น
อบอุ่น
ต้องจับใกล้ตัวเลยไกลตัวเลยยัง
ห่างแย่ตัวรู้ยัง
เขาก็ไม่ทำอะไรเห็นป่ะ
นี่มันหลับตานี่เบา
แค่เราแค่เราทำเขาเรียกอะไรสร้างธรรมชาติให้กับงูแต่ละชนิด
เย็นเจี๊ยบเลย
ถ้าเคยเขารู้ว่าอันนี้คือธรรมชาติเขาจะไม่กัดเขาจะไม่ทำร้ายเรานะครับเขาจะปรับเปลี่ยน
ผู้ใหญ่
พฤติกรรมจากศัตรู
เล่นงูเลย
กลายเป็นธรรมชาติของเขา
จริงนะไม่ใช่พูดเนี่ย
นะครับ
ส่วนมากผู้ใหญ่ก็จะสร้างอารมณ์ก่อน
ไม่ต้องจับกำมากนะครับ
ไอทีเนี่ยไปดิ
บอกไม่ได้กำเลยมันแปะอยู่บนฝ่ามือเองเลย
ยายเปลี่ยนมือ
เปลี่ยนไม่ได้ไม่ได้ให้เปลี่ยนเลยไหนขยับไม่ได้ขยับไม่ได้
เปลี่ยนได้
จะให้กูขยับไปไหน
ไปไหนแล้วเรา
เอานิ้วชี้ลง
ไปดูไปตั้งหลัก
ยาย
เอานิ้วชี้ลง
อ่าเขาก็เลื้อยกันเราก็จะอันนี้เราจะเล่นเก่งเก่งเก่ง
แล้วแล้วยังงูจับอย่างนี้ครับ
เอ้ยรอดรอด
ได้ได้ได้
อย่าทำอย่างนั้นช้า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 
อย่าชักมือหลบ จับงูมาวางไว้กับมืออย่าเอามือแหย่งู โอเค นะตอนนี้เขายังไม่ไว้ใจเรา
ไม่โอเค
ไม่โอเค
ทั้งครูและผู้ใหญ่เขาไม่ไว้ใจ เขาจะฉกกัดได้ตลอดเวลาดังนั้นแล้วเราต้องทำช้าๆอย่าไปกลัวเขา ถ้าเราไม่กลัวเขา เขาก็ไม่ทำอะไรเรา โอเคไหม
เขารับรู้ได้นะว่าเรากลัวเขาหรือเปล่า
ใช่ใช่ เราเอาลงต่ำ
ยังไง
ไม่ไม่
แล้วแหละ
อ่าลดลง
ด่า
ปกติไหมครับ เขาทำร้าย
ด่าเลย
อ่าเขาไม่ทำร้าย
เห็นไหมเขาพิงแล้วนะเขาพิงแล้วนะเอาคอพิง
อันนี้เป็นธรรมชาติแล้วนอนอยู่ตรงนี้สักวันหนึ่ง ขอนอนสักวัน
ผมไม่กระดุกกระดิกนะผมอยู่แค่นี้แหละ
ผู้ใหญ่กั้นหายใจนะ โอเค
ครับ
นะ
ได้แล้วครับ
ใน ไม่เล่นหน่อยเหรอ
ไม่เอาละ
เออ
เย็นเทียบเลย
เย็นเทียบเลย
ครับ
ครับ อันนี้คืองูสิงจับง่ายๆหงายฝ่ามืออ่ะสองมือเลยหงายฝ่ามืออ่ะเดี๋ยวผมเอาวางไว้ที่มือ
สวัสดีงู
ไม่ได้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  เออ เขาเริ่มตกใจแล้วเออช้าๆทำช้า
ๆใช้ความความอะไรความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว
ๆไม่ผมว่าเขาเคิร์มไง งูเข้าแขนหน่อยเคิร์มด้วยเลย คือจริงๆเขาเข้าออกได้แต่เขาไม่ออกเคิร์มไง มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วเนี่ย อย่าไปเคิร์มตามเขาดิเออเราต้อง control เขาไม่ให้เขา control เรานะ โอเคไหมครับ ยังไม่เคย
ยังไม่เคย
เคยแล้วนะเอาใหม่อีกทีเอาใหม่ โอเคได้ไหมได้
ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ
ใหม่ๆ
เคลิ้มง่ายเคลิ้มง่าย
เอาไม่ไม่ต้องไม่ต้องแวะใครเอาเราเอาก่อนเราเอาของเราก่อน พอแล้วเหรอเอาโอเคเป็นไงสัมผัสแล้วเป็นไงรู้สึก ดีไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งกินไปไป ไม่จะกินซะแล้ว โอเคอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ไม่ง่ายแบบนี้นะมันจะฉกกัดมันดุ
ไอ้นี่ดูไอ้นี่ดู
อ้าวฉกกัดปล่อยมันกัดไป มันจะกัดตรงไหนปล่อยมันกัดไปงูทางฟ้ามีพิษไหม
มีไหม
ไม่มี
กัดดู
มันดุเห็นไหมเขาเรียกไอ้ข้าว
ดูดูดูแล้วพวกจำหน่ายงูมีพิษทุกตัวเลย
ผมผมเคยเดินโดนมันควบนะมันเดือยกันอยู่อ่ะควบเลยเนี่ย วิ่งเป็นขนาดส่วนเลยอ่ะ
โอ้ยมันดุมันดุงูทางมะพร้าว
มันผสมพันธุ์กัน
นั่นแหละเดือยอ่ะ
เออเออนั่นแหละ แล้วทำไมท่าน
เดือยกันโอ้โหมันรัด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 
เมื่อกี้ยังถามอยู่ข้างล่างตะโกนไปถามก็รู้แล้ว
ไอ้ห่าแล้วควบจริงนี่เนี่ย
โอ้ครับอันนี้คือใช่เฮาม้าไหม
นะ
วงการ
อ่านี่แหละ
ใช่ไหม
เห่าม้ามันมีสามชื่อสี่ชื่อมีสี่ชื่อเดี๋ยวนี้มีสี่ชื่อ
เนาะกัด
ไอ้ทางมะพร้าว เห่าม้า แล้วก็ตอแหล ไอ้ห้าว อ่าสี่ชื่อด้วยกันนะมีอยู่สี่ชื่อด้วยกัน อู้ มันดุจังเฮ้ย งูพวกเนี้ยไม่ต้องไปกลัวมันมันกัดเราใส่ผ้าหนาๆเงี้ยไม่ต้องกลัวจับหางไว้เงี้ยถ้าถ้าเกิดอยากให้มันกัดก็ยกขึ้นสูงหน่อยเดี๋ยวมันก็กัดเราเอง นี่กัดจะหน้าเห็นป่ะเออแต่ถ้ามันอยากให้มันกัดต่ำๆแล้วก็หาให้มันเลี่ยๆหน่อย นะหยอกล้อมันนี่ กัดปั๊บนะมันก็กัดได้แค่นี้ ใช่ป่ะถึงเนื้อไหม ไม่ถึงอ่ะป้าบ นี่นี่ไอ้กัดเข้าไป ไอ้กัดดิโอ้โห ครับ กัดหางโอ้เนี่ยกัดได้แค่นี้ เนี่ย งูพวกนี้เราเราเราจับง่ายมาก เชื่อไหมถ้าเราจับหางได้ปั๊บมันฉกกัดปั๊บเนี่ยนะถ้าเราเป็นผ้าที่มันบางๆหน่อยนะมันจะติดฟันมัน พอติดฟันก็จับหัว พอมันกัดปั๊บเราก็จับหัวมันแค่นี้ง่ายไหมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงูเล็กๆแบบนี้โอเคไหมครับจับง่ายนะขอปล่อยนะ แค่นี้เองอันนี้ใช้ถุงมือส่วนหนึ่งนะครับอ่าต่อไป ส่วนใหญ่บวง เป็นมาตรฐาน ผม อันนี้ผมไม่เคยใช้เลย ผมก็สนใจ ผมจะใช้มือเปล่าจับงูผมไม่เคยใช้อุปกรณ์พวกนี้นะ อย่างนี้ใช้บ่วงใช่ไหมครับมันจะบาดเจ็บ ผมไม่อยากใช้ นะ เอ่อขอแขนหน่อยดู อ่ะสมมุติว่าตั้งหัวตั้งหัว เอาแขนตั้งหัวเป็นอ่างูแผ่แม่แบ้อย่างนี้นะ ไอ้แม่เบี้ยเออ นะ อ่าเอาเอาเตี้ยลงหน่อยเตี้ยลงนั่งนั่งคุกเข่าลงอ่านี่นี่งู ไอ้หวักเงินฝักทองเลย
กลัวเหมือนกัน
อ่ะ อันนี้เราเราอาจจะมุดว่าหัวงูมันตั้งอย่างนี้นะเราใช้บ่วงนะครับใช้บ่วง เนาะ วูบวาบวูบวาบงูมันจะสายตาม
ทำท่าหน่อยทำท่าโยกหน่อยหัวงู
อ๋อมันจะสายตามดังนั้นแล้วเราเอาไปจ่อหน้าปั๊บเฮ้ยงงงูหยุด จ่อไปอย่างนี้งูมันงงเฮ้ยหยุดเฮ้ยอะไรวะข้างหน้าค่อยๆไหลเข้าไปเรื่อยๆไหลๆเข้าไปเรื่อย อย่าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้หลอดลมอักเสบ เราเอาไปปล่อยก็ตาย นะครับฉะนั้นแล้วให้ลึกลงไปอีกนิดนึง ระหว่างหัวใจกับคอ ระหว่างหัวใจกับคออย่างนี้นะ อ่า ถ้าลงไปลึกเป็นศอกอ่ะมันจะไปโดนหัวใจเวลาเราจับ เขาอาจจะตายคาไม้เลยก็ได้ นะแล้วจับแค่ตรงนี้พอ แค่นี้พอ ดึงเอาพออยู่ ไม่ได้ดึงสุดแรงเกิดไม่เอานะ
ตัวหลุดเข้าไปในรูไหม
ก็ตายอยู่ดีนะ เออดึงดึงเอาพออยู่จับแค่นี้พอ นะจับแค่นี้พอ นะแล้วเอาจับแบบนี้ อ่าขอถุงหน่อย
กระสอบกระสอบ
กระสอบกระสอบกระสอบ เอามาทั้งหมดนั่นแหละมา เราเลือกใช้เอา นะเลือกใช้เอาส่วนใหญ่เราจะเป็นกระสอบแบบนี้ใช่ป่ะกระสอบปุ๋ยกระสอบข้าวประมาณนี้จับเสร็จแล้วเราก็สมมติว่าผมจับมาแล้ว ปึ๊บ ปล่อยผมจับงูมาแล้วรัดมาแล้วปึ๊บ ถูกไหม รัดมาแล้วเอางูยัดใส่กระสอบถูกไหมครับ ประมาณนี้ หัวมันก็ไม่ได้ยาวเกินไปส่วนหางยาวไม่เป็นไรจับยัดใส่ได้ก็ใส่ไว้ในกระสอบลักษณะนี้ใส่เสร็จแล้วทำไง ใส่ให้เรียบร้อยก็ ประมาณนี้ทิ้งหางเชือกครับ ทำไงครับดึง ดึงออก ดึงออกได้ เขาก็จะอยู่ในนี้ ถูกไหมครับ ไม้ก็หลุดด้วย นะไม้จับเห็นหลายๆคนจับมามาทั้งไม้มาทั้งถุง มัดรวมกันมาแบบนี้ งูไม่รู้ชะตากรรมเลย มันหลุดหรือยัง ถูกไหมครับอย่างเงี้ยมันสามารถหลุดได้ นะครับสามารถหลุดได้แล้วก็ดึง มันออกง่ายไหมครับงูก็อยู่นี้ก็รัดมาชะตากรรมงูยังมีชีวิตรอดแน่นอนใช่ไม่ใช่ แล้วยัดใส่ทั้งไม้ทั้งเชือกโอ้ชะตากรรมเป็นไงไม่รู้เลยพอมาถึงปั๊บคำคำแข็งไปแล้ว อะไรว่างูตายแล้วนะครับอันนั้นแล้วทำง่ายๆแบบนี้ครับไม่ยากไม่ต้องเจาะรู ถ้าเราเจาะรูปั๊บมันจะตายตัวถูกต้องไหมครับมันไม่สามารถหลุดได้ เราแค่มัดบ่วงง่ายๆนะ หางเชือกแล้วก็ปล่อยพอมันหลุดปั๊บ แล้วก็ดึงออกดึงเชือกค่อยๆดึงเชือกออกมันก็จะหลุดออกเอง ครับ ง่ายไหม ง่ายไม่ต้องไปเจาะรูครับทำแบบนี้ ชีวิตเขาเขาก็รักถูกต้องไหมครับ ชีวิตเราเราก็รักฉะนั้นแล้วจับปลอดภัยทั้งคนและงู นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน โอเคส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ปกติแล้วเราใช้ผ้าจับถ้าผ้าแบบนี้ถ้าลมพัดมันจะปลิวไปปลิวมา ไม่มีสมาธิทั้งคนและงูใช่ไม่ใช่ ฉะนั้นแล้วเราต้องการให้ผ้ามีน้ำหนักทำไง จุ่มน้ำก่อนอ่ะไปจุ่มน้ำให้หน่อย นะโอเค
แล้วเลื้อยลงน้ำทำไงเนี่ย
หยุด
ขนาดอยู่ต้นไม้
อ่ะ มันจะไปไวมาก อันนี้เพิ่งได้มาเป็นงูป่านะครับเรายังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้อะไรเลย นี่เอามาเพื่อสอนท่านเลยตรงเลย นะครับได้มานะเรามาดูว่างูดุๆอย่างเงี้ยเราสามารถจับอะไรได้บ้างจับยังไงได้บ้างแรกเจอปั๊บถ้ามันเลื้อยหนีเราจับหางไว้ ถ้ามันเลื้อยหนีมันลงน้ำหายเลยนะ ถูกไหมครับหรือมันไปซุกไปซ่อนก็โอเคอยู่เราสามารถสามารถตามเจอได้แต่ถ้ามันลงน้ำเมื่อไหร่ปั๊บมันดำน้ำได้เป็นวัน
ถึงไหมถึงไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ฉกกล้องฉกกล้อง
ไม่ถึง
ให้ชนหน้ากล้องเลย
วัวเลยมามือดิ
กลัวไม่กลัวกลัวกล้องอย่างเดียว
งูงูหลามนะครับมันจะจับพลังงานความร้อนเป็นหลัก นะครับเราให้อยู่เรานิ่งๆไม่ได้ดังนั้นแล้ว มันเห็นเราเป็นเหยื่อดังนั้นแล้วเรามีพลังงานความร้อนในร่างกาย ฉะนั้นแล้วเขาสามารถกัดกินเราได้ถ้าตัวใหญ่กว่านี้แต่ตัวขนาดนี้ไม่สามารถกินเราได้แต่สามารถเอาชีวิตเราได้ด้วยการ รัด นะครับจุดอ่อนของคนอยู่ที่ไหนครับ ที่คอ ใช่ไหมครับ ถ้ามันรัดคอแป๊บเดียวเองเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงนาที นะครับตายครับไม่ถึงนาทีตัวขนาดนี้ตายแล้วครับ นะเวลามันรัดคอ อ่าอันเนี้ย เราต้องโจมตีในจุดที่สำคัญสำคัญสำคัญอย่างเช่นจุดอ่อนปลายจมูกหรือหางที่ถือไว้เนี่ยนะครับ นี่คือจุดอ่อนที่สำคัญของงูประเภทนี้ นะครับ เอาผ้าบังตัวเองไว้ถูกไหมเข้าไปใกล้มันฉกมันฉกก็โดนผ้าครับ อ่า เดี๋ยวถ้ามันติดปากก็เสร็จเรา นะเราค่อยๆครับค่อยๆ เอาผ้าคลุมหัวไว้ เห็นป่ะ ฟ้าหาเอางมแหงมแห งมแหหัวมันอยู่ไหนล่ะ อ่าผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรงเนี้ยอ่ามีจมูกแล้วเสร็จเราแล้ว จับง่ายไหม ง่าย ง่ายไหมครับ อ่าง่ายแล้วก็เปลี่ยนมือ
ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
จับ นี่ ง่ายไหมครับทีนี้เราก็ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาหน่อยไหม ละลายพฤติกรรมให้เขานอนนิ่งๆนะนอนฟังเราสักนิดนึงนะไอ้หนูนอนนิ่งๆ เกาข้างหน่อยอ่า เกาข้างเกาข้างโอเค อ่ะนอนนิ่งๆ
ไม้ด้วย ไอ้เขียว เขียว เขียว
ต้น มันยังมันยังไม่ได้เวลาผมผมมาทำไมเนี่ย อ่ะปรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เขานอนนิ่งๆโอ้ไม่ต้องครับผมปล่อยไว้เยอะครับ ไม่ให้เจอตัวนี้ตัวเดียวเดี๋ยวหลายๆตัว
ยกเราที่สองวันแล้วนะเมื่อวานทีแล้วนะ
โอเค เห็นป่ะงูพวกเนี้ยเราสามารถ แล้วถ้าเราจับแบบนุ่มนวลนะครับด้วยผ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เร็ว อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้สบายเลย ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราใช้บ่วงจับล่ะ โอ้มันดิ้นมันเจ็บถูกไหม มันจะก้าวร้าว จากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้ยากมาก เพราะอะไรครับเขาเจ็บแล้วเขาก้าวร้าวแล้วกูจะกูจะสู้มึงแหละ เอากันถึงเป็นถึงตายเลย
แล้วอย่าง ถ้า ถ้าพูดถึงถ้าผ้าแห้งกับผ้าเปียกแตกแตกต่างกันไหม
แตกต่างครับ
ต่างเลย น้ำช่วยได้เยอะว่าง่าย
ปิว มันปิวเวลาฉกปั๊บเนี่ยเวลาเขาฉกปั๊บถึงตัวเรา เพราะมันมีน้ำหนัก ฉกปั๊บปิวเข้ามาหาตัวครับอาจจะโดนขาโดนแข้งโดนขาเราได้ถูกไหมครับมันปิว แต่อันนี้มันมีน้ำหนัก มันฉกมามันก็ ถ่วงอยู่เห็นไหม
ความความเย็นไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหม
ความเย็นช่วยได้ช่วยให้เขาซอฟได้ อ่าแตกต่างกันแต่จะบอกว่าเรื่องอะไรการเปลี่ยนพฤติกรรมเขานอนนิ่งๆอย่างนี้ใช่ป่ะ เราใช้อ่าน้ำ หรือผ้านุ่มๆช่วยได้ นะครับ แต่ถ้าเรา control เขาไม่ได้เขาจะมีพฤติกรรมที่เอาตัวเนี่ยเรียงกันไปแล้วก็ขดเป็นตัว เอส เพื่อที่จะโจมตีเราถ้าเรามีความรู้ในเรื่องการจับเราก็หลอกจับเขา แป๊บแค่นี้เองยากไหม ก็หลอกจับเขาแบบนี้ง่ายไหมครับ ง่ายมาใครจะหลอกจับมั่ง มีไหม
โอ้โหถ่ายไม่ทัน
เดี๋ยวท่านมีหน้าที่ยื้อไว้นะครับ อย่าปล่อยนะ คนคนจับนะครับก็ยืนเฉยๆก่อนนะ หลบ เวลาเขาจะกดดันเราหลบนิดเดียว นะครับแล้วถือผ้า ทำได้ดี ทำได้ดีมากๆ โอ้ยใจเย็นใจเย็นหันหลังลงหันหลังลงช่วยเพื่อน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 หันหลังลงหันหลังลง อ่านี่ ไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ